ภาพนี้เป็นด้านหน้าห้าง central east ville ค่ะ แล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะเจอซอยประดิษฐ์มนูธรรมที่ 15 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ ขับรถต่อมาอีกนะคะ อีกไม่นานนะคะ เราจะเห็นด้านข้างของเซ็นทรัลจะมีชื่อป้ายบอกว่าประตูที่ 3 ของเซ็นทรัลนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายต่อไปค่ะ ต่อนะคะ ชะลอนิดหน่อยนะคะ เพื่อรับบัตรจอดรถค่ะ อย่าลืมกดบัตรจอดรถนะคะ แล้วก็ต่อไปเลยค่ะ แล้วเราจะวนขึ้นไปอาคารที่ 1 นะคะ แล้วเราจะไปจอดด้านหลัง แล้วก็ด้านบนสุดของอาคารนะคะ ตามพนักงานต่อไปเลยค่ะ ชะลอนิดนึงนะคะ แล้วเราจะเห็นอาคารจอดรถที่ 1 ค่ะ แล้วเราจะทำการวนขึ้นไปจนถึงดาดฟ้าของอาคารนะคะ วนค่ะ วน วน วนต่อไปค่ะ วนอีกนะคะ ถึงดาดฟ้าแล้วนะคะ หาที่จอดรถกันนะคะ จอดรถเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดินตามพนักงานมานะคะ เตรียมบัตรพนักงานนะคะ แล้วเราจะเข้าประตูที่ 3B ค่ะ เดินตรงมาสักพักหนึ่งนะคะ เราจะเห็นฝั่งด้านขวามือนะคะ เป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วเลี้ยวขวาค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งด้านขวามือนะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นของธนาคารนะคะ แบงก์ต่างๆ เดินต่อนะคะ เดินได้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ของเราจะเป็นในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นร้านอเมซอนนะคะ แล้วเราลงบันไดเลื่อนเลยค่ะ แล้วเราเลี้ยวซ้ายนะคะ อีกสักพักหนึ่งเราจะเห็นร้านกาก้านะคะ เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ร้านเราจะอยู่ตรงหน้าเลยค่ะ studio7 สาขา central east ville ยินดีต้อนรับค่ะ เมื่อเราลงจากรถนะคะ จุดสังเกตของห้างนะคะ จะมีน้ำพุอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วเดินตามพนักงานไปเลยค่ะ เดินต่อเร็วๆเลยนะคะ เดินไปอีกค่ะ เดินอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราจะเห็นร้าน CPS นะคะ อยู่ฝั่งด้านขวามือนะคะ แล้วเราก็เดินต่อไปค่ะ ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นในส่วนของร้านอาหารต่างๆนะคะ เดินต่อไปอีกค่ะ จนกว่าเราจะเจอหมีน้องหมีสองตัวอยู่ฝั่งด้านขวามือเดินต่อไปค่ะ ยังเป็นร้านอาหารอยู่ เจอน้องหมีนะคะ อย่าลืมแขวนป้ายพนักงานนะคะ โชว์ให้รปภ.ดูด้วยค่ะ เดินต่อไปค่ะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ เราจะเห็นน้องหมีตัวใหญ่ๆนะคะ หันหลังให้เรา แล้วเราเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เดินต่อไปนะคะ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของแฟชั่นนะคะ เสื้อผ้าต่างๆ เดินจนถึงบันไดเลื่อนนะคะ หลังจากนั้นขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้น 2 ขึ้นมาเสร็จนะคะ ร้านเราจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ